มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อที่ สิบเก้า จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญ คือร้องสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า นั้นพี่น้องที่ได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์และได้มีความเชื่อร่วมกันถึงการช่วยให้รอดของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงรับรองว่าเราได้เป็นพระกายเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์และอยู่ในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยท่าทีของการให้เกียรติแด่พระองค์นั้น เรามีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นก็การรวมกลุ่มของคริสเตียนจึงเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าก็จะมีความแตกต่างจากการรวมกลุ่มทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มเพื่อที่จะเล่นกีฬาการรวมกลุ่มของสมาคมต่างๆ เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจบางอย่างในสังคม แต่ว่าการรวมกลุ่มของคริสเตียนจึงเป็นการรวมกลุ่มที่พิเศษ และเป็นการถวายเกียรติยศแด่พระองค์ในพระกายของพระคริสต์ดังนั้นการสื่อสารจะต้องเต็มไปด้วยการสื่อสารด้วยมาตรฐานแห่งพระคำของพระเจ้า และมีองค์พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางเพื่อที่จะรวบรวมดวงความคิดและความปรารถนาทุกอย่างที่มุ่งไปที่พระองค์ ด้วยบทเพลงสรรเสริญ จะเป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาของจิตวิญญาณที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นี่เป็นความงดงามเป็นอย่างยิ่งเมื่อเราได้ร้องบทเพลงชีวิตคริสเตียน เพลงที่มีการแต่งขึ้นเพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า เป็นการสรรเสริญเพื่อยกย่องพระนามของพระองค์ พระเจ้าก็ทรงพอพระทัยและก็ปิติยินดีในการสำแดงออก โดยเฉพาะการสำแดงออกด้วยจิตวิญญาณและความจริง คือออกมาจากใจจริงของเราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ก็เป็นการฝึกฝนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เพื่อจะมุ่งความสนใจของเรานั้น หรือความมุ่งมา่ปรารถนาของเรานั้น ให้เติมเต็มและก็มุ่งไปที่พระองค์ด้วยไม่ได้มองว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร หรือว่าถูกรบกวนด้วยสิ่งอื่นๆที่มาเล้าใจนะครับ แต่ว่าเรามีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะให้จิตวิญญาณของเรานั้นได้ถวายนมัสการพระองค์ บทเพลงก็จะมีบทเพลงที่เป็นชีวิตคริสเตียนนะครับ ที่ได้แต่งขึ้นด้วยประสบการณ์ของผู้ที่ประสบเหตุการณ์จริง แล้วก็เป็นบทเพลงที่เป็นบทเพลงเล้าโลม บทเพลงที่หนุนใจนะครับ ซึ่งก็มีการแต่งขึ้นที่เป็นพระพร เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นบทเพลงแห่งการสรรเสริญยกย่องพระนามของพระเจ้า <coughs> และขณะที่มีการนมัสการพระเจ้าร้องบทเพลงนั้นก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับเป็นการรื้อฟื้น ถึงการคืนดีกับพระเจ้าด้วยการทรงไถ่ของพระองค์ก็จะเกิดการเยียวยา ไปในตัวด้วย พี่น้องก็จะได้รับการปลดปล่อยและก็เสรีภาพในการที่จะดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าและก็มีสันติสุขในพระองค์ผ่านบทเพลงสรรเสริญ ส่วนการอธิษฐานนะครับ เมื่อมีการพบปะซึ่งกันและกันในกลุ่มพี่น้องคริสเตียนก็จะมีการอธิษฐานนะครับเป็นการอธิษฐานก็คือเป็นการสำแดงออกถึงความถ่อมใจ แล้วก็ให้เป็นการศูนย์รวมของการที่จะมุ่งเน้นไปที่องค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงเจ็ด จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด นั้น อัครทูตเปาโลจึงย้ำ ว่าจงชื่นชมยินดีเถิดเพราะว่าใจของมนุษย์เนี่ย เป็นจิตใจที่มีการแปรเปลี่ยนไปได้ง่ายนะครับ เรามีระบบของร่างกายของเราก็คือว่ามีอยู่สามส่วนนะครับจิตวิญญาณเนี่ยก็คือการทรงสถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ไม่ได้ไปไหนนะครับพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราตลอดไป แล้วก็ เราเองเชื่อวางใจแล้วก็ขอให้พระเจ้าได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระเจ้าที่จะขยายออกมาในการควบคุมจิตของเราจิตใจของเราให้ปรารถนา หลังนั้นจะส่งผลต่อความคิดและการกระทำนะครับ ดังนั้น ใจของมนุษย์ มักจะผูกติดกับสิ่งที่รบกวนได้ง่ายๆนะครับ พระคำของพระเจ้าจึงบอกว่าขอย้ำว่า จงชื่นชมยินดีเถิดนะครับ ให้ใจปรารถนาและความรู้สึกและสิ่งที่รอบข้างทั้งหมดนั้นมอบไว้กับพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีครับ ส่วนการอธิษฐาน ในข้อที่ห้านะครับฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่ห้า จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วหรือหรือทรงอยู่ภายในจิตวิญญาณของท่านแล้วนะครับ คำว่าอ่อนสุภาพนะครับ ก็คือการที่เราเองดำเนินชีวิตที่เหนือล้ำกว่าการดำเนินชีวิตทั่วๆไปนะครับก็คือว่าพระเยซูคริสต์จะเป็นตัวอย่างก็คือว่า ไม่ตอบโต้ถึงแม้ว่าเป็นสิทธิ์หรือเป็นโอกาสที่เราจะฟ้องร้องหรือเอาคืนหรือแก้แค้นแต่ก็ไม่ตอบโต้นี่ก็คือความสุภาพที่ในเชิงลึกและก็เป็นความสุภาพที่ล้ำลึกเป็นการยินดีที่จะเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า เป็นกระบวนการของการให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงออกถึงพระลักษณะของพระองค์เริ่มจากสวนเกสเมเนนั้น พระองค์ได้ถูกจับนะครับ จริงๆแล้วพระองค์ก็ปฏิเสธการจับกุมก็ได้ เพราะว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ พระองค์ทรงมีทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์อำนาจ แต่พระองค์ยินดีที่จะเชื่อฟังถ้อยคำพระดำรัสของพระบิดาก็เลยยอม ไม่ตอบโต้ จนในที่สุดก็เป็นการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างไว้สำหรับเราก็คือว่าจอกที่พระองค์ทรงดื่มนี้ เราเองก็ต้องดื่มด้วยนะครับ เป็นการดำเนินชีวิตเหนือจริยธรรมของ มนุษย์ศีลธรรมของมนุษย์ทั่วไปที่เราได้เรียนรู้นะครับ และพระเยซูคริสต์ก็ทรงมั่นใจมั่นพระทัยว่าบุตรของพระองค์ ก็สามารถที่จะกระทำได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าพระองค์ได้ทรงประทาน พระผู้ช่วย ก็คือในเป็นตัวแทนของพระองค์ในอยู่ในฐานันดรของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เป็นแต่เพียงว่าเรายอมจำนน และก็อธิษฐานพึ่งพาพระองค์อุทิศตนในการอธิษฐานเพื่อที่จะรับการเปลี่ยนแปลงให้มีลักษณะเหมือนดัง พระเยซูคริสต์เพราะว่าเราเป็นพระกายของพระองค์เป็นบุตรของพระองค์เป็นครอบครัวของพระองค์นั่นเอง การอธิษฐาน ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า โดยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณนะครับ นั้นการอธิษฐานจึง มีอยู่ในสามระดับนะครับคือการอธิษฐานโดยทั่วไปพี่น้องอาจจะอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือบางครั้งอาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์นะครับเพื่อจะทดสอบ พฤติกรรมของท่าน เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นผู้ใหญ่ในองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้น เราจึงขอบคุณพระเจ้าที่ได้เรียนรู้และก็ขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะเผชิญเหตุการณ์ต่างๆด้วยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังนะครับ การอธิษฐานเป็นการขอบพระคุณสำหรับพระสัญญาของพระเจ้าสำหรับการดูแลการงาน และครอบครัวอันนี้เป็นปกติทั่วไปพี่น้องก็อธิษฐานร่วมกันถึงการดูแลของพระเจ้าดูแลพันธกิจของพระองค์นะครับแล้วก็มีการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน อธิษฐานเผื่อการปฏิบัติหน้าที่ของพี่น้องอธิษฐานเผื่อ ฝ่ายต่างๆ แล้วก็อธิษฐานเผื่อเจ้าบ้านผ่านเมืองด้วยคณะรัฐบาลแล้วก็คณะผู้ปกครองประเทศ นี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ส่งให้เราบัญชาให้เราได้กระทำนะครับ หรือจะเป็นการอธิษฐานตามข้อเสนอต่างๆของพี่น้องในเหตุการณ์ต่างๆในครอบครัวหรือว่าใน สิ่งพี่น้องได้นำเสนอนั้นก็เป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่ดี ในการรวมกลุ่มของพี่น้องคริสเตียนนะครับจะต้องมีการอธิษฐาน ร่วมกันนะครับ ลำดับต่อไปเป็นเรื่องของการอธิษฐานในลักษณะของการวิงวอน ก็หมายความว่าเป็นการอธิษฐานในเชิงลึก ที่ต้องการวิงวอนเป็นพิเศษเช่นปัญหาที่ยากที่จะแก้ไขด้วยกำลังของมนุษย์หรือกำลังของเราเอง ปัญหากับบุคคลรอบข้างความสัมพันธ์ที่ ยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยกำลังของมนุษย์ดังนั้นเราก็วิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อที่จะรับกำลังจากพระเจ้าและท่าทีต่อผู้อื่นท่าทีต่อพระเจ้าด้วยความรับผิดชอบต่อพระองค์นั่นเองนะครับ รวมถึงการพึ่งพาฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระองค์ได้ทำงาน อันนี้เป็นการอธิษฐานวิงวอนอาจจะต้อง ใช้เวลาหรือการเป็นการวิงวอนด้วยการ เคาะนั่นเองนะครับ จงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่านในพระธรรม มัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดนะครับซึ่งพระองค์ก็สัญญาว่าพระองค์จะประทานให้ แต่พระองค์ก็ต้องการให้เราเองที่จะมีความอดทนในการรอคอยแล้วก็มี ความตั้งใจจริงในการร้องทูลต่อพระองค์ก็สุดแท้แต่อธิปไตยของพระองค์นะครับที่จะดำเนินการผ่านทางแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นั้น เมื่ออธิษฐานแล้ว ก็เป็นการอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณนะครับนี่เป็นสามขั้นตอนเป็นการอธิษฐาน ขอบพระคุณอธิษฐานวิงวอนนะครับ ทูลเรื่องความปรารถนานะครับเรื่องถึงแรกก็คือด้วยความปรารถนาของท่าน แล้วก็วิงวอนในเชิงลึกหลังจากนั้นก็เป็นท่าทีของการเชื่อวางใจนะครับด้วยการขอบพระคุณ เป็นท่าทีของการยอมจำนนต่อพระเจ้าเป็นท่าทีของการเชื่อวางใจในพระองค์เป็นท่าทีของการยอมที่จะเข้าสู่การทดลองหรือทดสอบต่างๆและก็เป็นท่าทีของการสงบ รอคอยด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้านะครับเป็นท่าทีขอบพระคุณพระเจ้าใน ทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ชื่นชมยินดีหรือเป็นกรณีที่ไม่พึงประสงค์อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่ง ต่อชีวิตการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้คนรอบข้างสภาพเศรษฐกิจสภาพโลก ระบาดหรือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับให้ขอบคุณพระเจ้าและก็ทูลขอสติปัญญาจากพระองค์เหมือนในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งนั้น ให้เราทูลขอสติปัญญาว่าจะเผชิญอย่างไรด้วยการขอบพระคุณเพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์เพื่อให้เราได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์นั่นเองนะครับ และพระสัญญาของพระเจ้าก็ ทรงประทานสันติสุขอันใหญ่ยิ่งนะครับ ใน พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เจ็ด แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะออกฤทธิเดชภายในจิตวิญญาณ และก็จะเกิดการอัศจรรย์ก็คือว่าเกิดสันติสุขอันยิ่งใหญ่นะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าก็เช่นกันผู้ที่รักที่จะเชื่อฟังพระธรรมของพระองค์นั้นเขามีสันติภาพอันใหญ่ยิ่งไม่มีสิ่งใดทำให้เขาสะดุดได้เลยก็หมายความว่า แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งกระทบกระแทก ก็จะไม่มีผลต่อการที่จะดำเนินชีวิต สันติสุขในพระองค์ครับ นั้นก็ จะพูดถึงแหล่งที่มาของเอ่อสิ่งที่มารบกวนพระกายของพระองค์ด้วยเหมือนกันนะครับ แหล่งที่มาของความแตกแยกเนี่ยเราเริ่มต้นจากพระธรรม ปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดนะครับก็หมายความว่ามนุษย์เองเนี่ย พยายามที่จะสร้างหอคอยขึ้นมาเพื่อจะประกาศชื่อของตัวเองติดชื่อของตัวเองไว้ แล้วก็แสดงออกถึงความเย่อหยิ่งจองหองนะครับมีการรวมตัวกันที่ ผิดปกตินะครับเป็นการรวมตัวกันที่ผิดไปจากที่พระประสงค์ของพระเจ้าก็คือว่าเกิดการกบฏต่อพระองค์นั่นเองครับ แล้วพระธรรม ปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก แล้วพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดคนเหล่านั้นเป็นชนชาติเดียวกันมีภาษาเดียวกัน นี่เป็นเพียงเบื้องต้นของสิ่งที่เขาจะทำและเขาตั้งใจจะ ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น มาเถิดเราจะลงไปทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายต่างกันไป อย่าให้เขาพูดเข้าใจกันได้ พระเจ้าทรงกระทำให้เขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วแผ่นดิน และคนเหล่านั้นก็เลิกสร้างเมืองนั้น เหตุฉะนั้นจึงเรียกเมืองนั้นว่าบาเบลนะครับ หลังจากที่มนุษย์ตกต่ำลง และพระเจ้าก็ยอมไม่ได้เพราะว่าเป็นกบฏต่อพระองค์ดังนั้นเมื่อเขาถูกสาปไปในที่ต่างๆจนถึงปัจจุบันนี้มนุษย์จึงไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับเป็นการถูกสาปแช่ง แล้วก็ให้ภาษาของเขาสับสนไปภาษาก็เกิดจากความคิดที่แตกต่างกันนะครับ แล้วทำให้การสื่อสารก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้แต่ว่าสามารถที่จะหันกลับมาได้เพราะว่าเรามีพระเยซูคริสต์องค์เดียวมีพระวิญญาณเดียวมีพระคำของพระเจ้าที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเดียวเพราะนั้น วินัยของการพบปะซึ่งกันและกันจะต้องมีวินัยในการที่จะใช้พระคำของพระเจ้าในการสื่อสารครับ แล้วก็มีการละทิ้งกลับใจดำเนินชีวิตด้วยผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระธรรมคาลาเตียบทที่ห้าข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบหกนะครับก็เป็นผลของพระวิญญาณทั้ง มีความรักต่อกันมีความปราณีต่อกันนะครับแล้วก็รู้จักบังคับตนรู้จักบังคับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็วาจา นะครับ ข้อที่จะต้องระวังในการที่จะเข้ากลุ่ม มีการรวมกลุ่มของพี่น้องในพระกายของพระคริสต์ก็คือว่าต้องมีวินัยในเรื่องของการไม่พูดนินทาว่าร้ายนะครับ เพื่อจะสร้างเกิดความแตกแยกหรือหาพวกพ้องที่จะเข้าข้างตนเอง เข้าข้างกลุ่มหรือว่ากลุ่มนิยมชมชอบค่านิยมเดียวกันนะครับเพราะนั้นการสร้างความแตกแยกในพระกายของพระคริสต์จึงไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งกระบวนการนี้จะต้องมีการฝึกมีวินัยนะครับและวินัยของเราก็คือ ฝึกวินัยเมื่อมีการรวมกลุ่มกลุ่มกันทุกครั้งนะครับ เช่นกลุ่มเซลล์กลุ่มนมัสการพระเจ้าหรือมีการพูดคุย มีเริ่มมีบุคคลหลายบุคคลเข้ามาคุยกันก็ต้อง ฝึกที่จะมีวินัยนะครับในการที่จะพบปะซึ่งกันและกันในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบเก้า จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญ คือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอในพระนามของพระเยซูเจ้าของเรา จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์นะครับเพราะนั้น ทั้งผม นะครับทั้งผมและก็พี่น้อง จะต้องมีวินัยและก็ฝึกฝนนะครับ ในการรวมกลุ่ม ของผู้เชื่อที่เป็นพระกายของพระองค์ต้องมีพระคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในการสื่อสาร และมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ